สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันหวยออกเนาะ ก็วันนี้นะคะจ๋าไม่ได้จัดอันดับนะคะ ตามที่บอกไว้ว่าตอนแรกว่าจะจัดอันดับนะ แล้วจ๋าไม่ได้จัดนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะหน้าซีดเนาะ คือวันนี้นะคะจ๋ามาทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะบอก เอฟ ซี ว่างวดนี้นะคะจ๋าซื้อมีมีตัวเลขที่จะซื้อมีไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะจัดอันดับแล้วไม่ได้จัดก็เลยอ่ามามาบอกบอกแบบนี้เลยนะคะ อ่ะตัวเลขที่จ๋าจะซื้อนะคะเพื่อนๆฟังเลยเนาะเพราะว่า มันมันเขาเรียกว่าอะไรนะกระทัดรัดนะคะ อ่ะเลขชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัว ตัวที่ซื้อนะจะมีหกสองนะคะหกสองสี่เจ็ดนะสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองอ่ะหกสองสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองไม่รู้ว่าหาซื้อได้หรือเปล่าเนาะอั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วนสามตัว สามตัวที่ซื้อนะคะเก้าสามแปดนะคะเก้าสามแปดแล้วก็อ่าแปดสามศูนย์ สี่ห้าศูนย์นะคะอ่ะแค่นี้นะคะอ่าจะมีชุดสามตัวแล้วก็สองตัวให้ เอฟ ซี เอาไว้ลุ้นกันก็ยังไงขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่อ่า ที่จ๋ายังไม่ได้รู้จักหลายท่านเลยนะคะแต่ว่าที่รู้จักก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงนะถ้าสี่โมงเย็นหวยออกตัวไหนนะคะก็แจ้งจ๋ามาด้วยเนาะเพราะคงไม่ว่างนะคะวันนี้งานเยอะเนาะอ่าเพราะว่าจะเร่งงานเดี๋ยวแฟนจะ ไปธุระวันที่สิบเก้านะคะก็เลยต้องเร่งงานก่อนยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศนะคะขอสวัสดี เอฟ ซี เบลเยียมนะคะที่เกาหลีแล้วก็ที่เยอรมันเนาะเพราะว่าโทรมา เยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ